แหมเบสตอนแรกบอกจะไม่ไป
เออ
โอ้บอกไปก่อนนะ
ไปไหนกันน่ะ
ถ่ายรูปนอก
อ๋อ
แต่ข้างล่างอ่ะข้างล่างอ่ะสวย คือถ้ารอเย็นๆใช่ไหม
ไม่ได้ลองหาเลย โอ้โห อุ้ยอะไรขนาดนั้นครับเดี๋ยว อะไรขนาดนั้น นี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
มันได้หลาย
เอาเลยไหมล่ะ
ขอลองหน่อยได้ไหม
เด็กมา
เอาร้อย
งั้นเริ่มเลย
มืดอ่ะ มันย้อน
แต่มันจะย้อน
ได้ใช่ไหมพี่เต้ได้ปะ
ได้
โรยตัวลงไปเลย
เนี่ยตรงเนี้ย
อะไรนะ ลง จอนมา
ต้องมอง
เขามาถามว่าคนนี้คือใคร
เทพบุตรของแม่เอง
อยู่ตรงนี้นะเอาน้องไปนี่ไปเรียกน้อง
รอดไหมนี่ จะโดนนะแม่
มันมีหลายร้านเลยนะเนี่ย
ความแบบเทพกันอย่างนี้เองอ่ะ
ได้กว่าเมื่อกี้อีก
เบนเซลฟี่กับแฟนเร็วเร็วเซลฟี่ใครไม่มานะคะ เร็วเซลฟี่
พี่เต้ทำมานะ
พี่เต้ถ่ายรูป
มาเซลเลย
โอเคอ่ะทำงานต่อ
ทำงานต่อ
อะไรวะ
มา
ไม่กี้เปียกเปียกทั้งตัวไหม
อะไรนะ
เมื่อกี้ตอนเดินมาเปียกทั้งตัวไหม
ทำไมนั่งแท็กซี่มันถึงเปียก
เปียกหมดเลย
กินยานะกลับ
ทำไมลง
แท็กซี่ลงตรงไหนอ่ะ
บ้านอ่ะ ทำไมมันไม่มาส่ง
มันลงตรงไหนอ่ะ
อ๋อเขาส่งลงฝั่งตรง
อ่ะ ถาม
เดินกันไป
อ๋อ
ข้ามเขาคิดว่าคือมันรถติดมากแล้วเขาคิด
รถติด
กี่โมง
ว่า
ต้องยูเทิร์นไงต้องเลี้ยว
มัน เขาคิดว่าไอ้มันเปิด
แต่เรารอ
คือสะพานมันปิดอะมันยังไม่ใช้
อุ้ยขอโทษ
เออ
บริการอะไรเงี้ยแล้วมันเป็นกั้นไว้เลยไง
อย่าลืม กลับบ้านทานยา
อ๋อ
ใช่แล้วเบนน่ะ
ถ่าย
ก็ต้องข้าม ก็คือเอาที่กั้นอะเลื่อนที่กั้นออกแล้ววิ่งวิ่งขึ้นมาข้างบน
โอ
สะพานทำไม
้
เพราะ
กะว่าวิ่
เปียกขนาดนั้น
สะพานยังไม่เปิด
งขึ้นมาข้างบนแล้วว่าน่าจะแบบล่มอะไรเงี้ย โล่งเลยคือมันเหมือนยังไม่ได้ทำหลังคาเลยอ่ะ
โน อืม
ใช่
ก็เปียกมันหาทางลงไม่ได้ด้วยก็ต้องลง
เพราะตอนแรกพี่ก็จะลงอย่างไปอย่างเบนซ์น่ะตอนแรก
โหเละเลย ก้าวแรกที่ลงไปแบบแย่แล้ว
แลว
เห็นแล้วมันเปียกหมดเลย
นี่รองเท้าพี่เพิ่งจะแห้งเมื่อกี้อ่ะ
เย็นนี้ทานยานะ เอาจริงๆแห้งยังเนี่ยแห้งยังดักไว้
ลุยน้ำมา
แห้งแล้วนะครับเพราะว่าถอดไว้ตลอดเลย
หน่อยก็ดีนะเบน โอ้เนี่ย
เบนกินยาแก้แพ้ดักไว้หน่อยก็
ต้องกินยา
อย่าลืมนะกลับบ้านทานเลยไม่ใช่พอเห็นไม่เป็นไรนะไม่ทานอ่ะ
เพราะเดี๋ยวเป็นภูมิแพ้แล้วก็เสร็จแล้วนะ
เป็นแน่นอนเพราะแพ้เพราะว่าเนี่ยเปียกทั้งตัว
รู้ป่าวว่าคืนนี้เป็นรอกันสาม
อะไรนะครับ
คืนเป็นรอกันสาม
รอไม่ไหวใช่ไหมดึกไป
อ้าวเหรอแล้วกลับเหรอ
ยุงกัดแล้วมันก็มืดแล้วมันก็แบบ
ใช่มันไม่มีที่
ไม่มีที่ให้รอ
อ้าวแล้วแกกลับเหรอคิดว่ารอจนน้องออกกี่ทุ่มอ่ะเบนออกมากี่ทุ่ม
ไม่มีที่ให้รอ ก็ ตอนแรกคิดว่า 4 ทุ่มไง
5 ทุ่ม
พอเขาบอกว่า5
อู้
ทุ่มก็เลยต้องสลายตัว
กว่า
และเสร็จใช่ไหมเบนเสร็จใช่ไหมแคสเสร็จใช่ไหมเมื่อวาน
เรียบร้อย
และอาทิตย์หน้าไม่มีงานใช่ไหม
อาทิตย์หน้าก็จะเป็น
ตามไปพัทยาได้ไหม
ไปซ้อมที่พัทยา
เหรอวันไหนอะไปด้วยดิ
ชวนพี่หนิงไปได้ไหม
แม่
เดี๋ยวนะ
เสาร์อาทิตย์หรือเปล่า
มาลัยเราอยู่ตรงไหนกัน
ใช่ครับน่าจะ
อ๋อประตู
อ๋อวันธรรมดาเหรอ คิดว่าเสาร์อาทิตย์ เสาร์อาทิตย์ได้ไปอ่ะ
เสาร์อาทิตย์มีอาทิตย์หน้ามี
เราแซวเผื่อชวนพี่หนิง
แข่ง
แข่งอะไร
เนี่ยแข่ง
แข่งวันที่
อ๋อแข่งแบ
เราไปได้เปล่า
28
ดเหรอ
ถามดิไปได้เปล่า
ได้ที่หนึ่งใช่ไหม
อยากไปเชียร์มั่งอ่ะไปได้เปล่าอ่ะ
มันที่เป็นที่มอธรรมศาสตร์ที่ไปที่8เนี้ยไปได้ไหมเขาให้เข้าได้ไหม
ไปได้เปล่า
น่าจะให้คือเบนซ์ว่าเขาน่าจะให้เข้าอยู่แล้วครับแต่ว่า
ที่มอธรรมศาสตร์ที่เดิมใช่ไหมที่เคยไปแข่งใช่ปะ
แข่งที่ไหน
สนาม
วันที่
หนูแข่ง
กีฬามอธรรมศาสตร์ที่8ใช่ไหม
28 อ่ะ
ธรรมศาสตร์
เบนจำไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วค่อยบอก
เออ เบนแข่งหลายสนามไงจำไม่ได้
เออ
สนามมันเยอะมากเลยแต่ว่า
ไปได้ปะล่ะ
คือถ้าเกิดว่า
ของนิวเวย์ใช่ไหม
อ๋อ
อ๋อยาวมาก
อ๋ออ๋ออ๋อไปถึงไหนเลย
ถ้าตรงนั้นก็คือถ้าสมมติว่ามีแข่งเขาก็ให้เข้าได้อยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ว่า
เหรอ
บางที่มันเล็กมาก
อืม
ก็อย่างที่
อ๋อ
กีฬาก็เต็มแล้วเนาะ
เคยไปกันนะอันนั้นถือว่าใหญ่
อ๋อเหรอ
ประมาณหนึ่งแล้วนะเพราะว่าที่ที่ไปส่วนใหญ่อะทางเดินมันจะมีแค่คนเดียวเดินอย่างเงี้ยครับ
เออ
ที่แข่งที่ได้ที่2ใหญ่ปะไอที่ไปแข่งล่าสุด
ที่แข่งที่ได้ที่สอง
ล่าสุดนะล่าสุดล่าสุดล่าสุด
ไม่ใหญ่มากก็พอกับที่เคยไปกัน
เบน
พี่
อ้าว
นี่ไง
ถ่ายเลยค่ะ
ถ่ายแล้วจ้ะเอาเลยเลยอ่ะ
ใครเลยแม่ครับ
ไปพัฒนามาดู
แล้ว คอนเสิร์ตไหมเนี่ย
พี่แมว พี่แมวใครอ่ะ อ๋อหนูไม่รู้จัก
ครับไม่ไปดูคอนเสิร์ตเหรอ
เห็นไหมเออ
โอ้เสียใจ
น้ำมาสิ
ไปกอดพี่น้ำ
เออใช่ตาไม่ได้มา
เอาเหรอ อ๋อ
เออไม่ที่พี่มาจะถ่ายรูปตอนให้พวงให้ถ่ายตอนไหนอะ
เออเขาเฝ้าของให้
รอน้องออกมาถึงได้ถ่ายรูป
เออถามอีกพวงให้ข้างในไม่ให้
อ๋อตอนขาออกใช่ไหมครับได้
เบน
อะไร อ๋อก็น่าจะ
เดี๋ยวแวะถ่ายแป๊บได้
ก็น่าจะใส่ชุดนี้ครับไม่น่าจะเอาไปนอกจากร้อนมาก
เบนมาไลฟ์ให้ตอนไหนอะ
ให้ข้างนอกใช่ไหม
ต้องหลังใช่ต้องข้างนอก
ตอน
แล้วพี่เบนต้องแบกไปใช่ไหมต้องหาถุงรวมให้น้อง
ให้เวลา3 นาที
โอ้ให้เยอะเนี่ย
3 นาทีเยอะมาก
ตอนนี้เหลือ2แล้วครับ
โอ้โห อย่างไว
รู้เปล่าให้พี่น้ำถ่าย
ไม่ด้านนู้นเลย เดี๋ยวเขาตามตัว เออเก๊กๆหน่อยครับ แบบ รอๆหน่อยครับรอๆหน่อย
ไปแล้วไปแล้ว เบนเดี๋ยวไปถ่ายลงกระจก
อ่า เบนมายืน
มีน้ำ ได้
โอ้ย
คนจีนเหรอ
ฟิลิปปินส์
ใส่แมสด้วยนะ
นักแสดงครับผม
Yes.
Take a picture.
Sige go.
I am
อ้าวเบสโอเค
แบง
ไอซี
Thank you.
แป๊บนึง เอาเรื่องมาแล้ว
ไปแล้วนะ
ส่งกำลังใจให้นะ